รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานี นายกมานิตลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำในเขตพื้นที่ เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำ วันที่ 9 กันยายน 2567 เมื่อเวลา 16.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากประตูระบายน้ำคลองเชียงรากใหญ่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำพื้นที่และดูระดับน้ำในหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงรากใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำเหนือที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี ด้านนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้กระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ดูระดับน้ำหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงรากใหญ่ และดูระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองเชียงรากใหญ่ของน้ำอ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับมวลน้ำจากทางเหนือที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี จากการสำรวจดูระดับน้ำในพื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่ อยู่ในระดับปกติมีน้ำขึ้นน้ำลงตามทะเลหนุน และมีมวลน้ำที่ไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ได้เตรียมความพร้อม รับสถานการณ์อย่างเต็มที่ และเป็นที่น่าเป็นห่วงก็คือพี่น้องประชาชนหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้ขอให้ท่านยกสิ่งของขึ้นสู่ระดับสูงไว้ก่อน และรอรับฟังข่าวสารจากทางราชการ หากพี่น้องประชาชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องการจะให้ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ช่วยเหลือ สามารถประสานมาที่เทศบาลได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ คอยรับร้องเรียนร้องทุกข์ไว้อยู่แล้ว หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ สามารถลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันที ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
สวัสดีครับ ผมนายวันนี้แก้วพวงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ในพื้นที่ของเชียงรากใหญ่ก็สูงกว่าปกตินิดหน่อยครับก็ระวังเตรียมพร้อมครับโดย ป้องกันก็เตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมอะไรไว้อีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอเตือนประชาชนให้ที่ดู ของที่อยู่ต่ำขอให้เก็บไว้ที่สูงครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรเดือดร้อนหรืออะไรก็ให้ประสานกับเทศบาลครับให้มาช่วยเหลือปกติยังไม่มีอะไรมาก ก็ตอนนี้ก็ระวังก็ ถ้าเก็บของขึ้นสูงก็ดีที่สุดครับภัยไว้ก่อนครับ ดูน้ำจากเหนือแล้วดูไอดีเพชชั่นที่จะเข้ามาอีกครับสวัสดีครับ
สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี